ฉันทำนมันฉันจะทำมันดีๆๆๆอะนาต้องหาพวกนะไม่อะมันมีอยู่แล้วไปเจ็ดโมงเอมเบอร์วอลลี่นี่แมก็มกแม็กยิ้มเขาไว้โอ้โหแมงยิ้ม ยังไงของมันวะเนี่ยไงป๊าปี้ฉันเป็นเป็นขับในชาแนลของนายนะเฮ้ยไทเกอร์ถ่ายรูปหน่อยมาเร็วเร็วอะไรกันวะเนี่ยไปกันเลยกัน นี่แหละที่ผมรอคอยโอ้โหสีรถอย่างสวยอ่ะสวยมาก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 เลยดูดิเดี๋ยวไปดูรอบรถนะโอ้โหอย่างนุนมากคันนี้จัดไปครับพี่น้องกดดีๆอ่ะคืออะไรดีๆปั๊บปั๊ปคืออะไรอ๋อกดดีให้มันเลี้ยวต้นมัติอ่ะนะ ยังไงอ่ะอุ๊ยอาวใจเย็นใจเย็ังไงอยู่วะในพีบอยผมเล่นเล่นเป็รเลียวอ่ะดีดีอ๋อยังไงอยู่วะโอเคโอเคโอเค อ๋อเข้าใจนะครับเข้าใจแนละ้วนะนี่ไงเป็นแล้ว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 ไม่ผ่านแบบเปนไรเพิ่งมาเรียนรู้ครับผมผมในอันนี้มันไม่รู้ไงในคีย์บอร์ดผมไปดูเข้ามาจากในจอยอะเป็นแบ้นจอยอ เป็นแป,ป้นคีย์บอร์ดมัคาคนละอันกันนี่เป็นไง เลยได้แนละ้วเนี่ยสามพอดีโอ้ยเกือบไม่ผ่านไะ <c oughs> โอ้โห,โโหโชิบหายรถ <Okay. S 2> ไม่มาสวยๆโอ้ยอ <c oughs> แม่เลี้ยงคนละ we'll go to my favorite drift run 10 chow gang the blood melon great job on the setup by the way lighting up those tires is a piece of cake uh set up uh, let me guess this car was already set up for drifting when you bought it what Where do you mean what do you mean london and i got babe melon with the crew from hackney that boosted the cars when i was young and stupid แต่ขาเสีย huh. มันก็มีีงนะก็คือถ้าเรากดนานไปก็มันเลี้ยวให้เราแบบเรื่องอะไรถ้าเราแบบกดนานไปมันจะเลี้ยวเก้อโอ๊ยผิดทาง Any advanced drifting tips for the Typhoon Cubs listening? Do you have, like, a drift button or something? Yep, that's it. Just press the drift button. There. Yeah, real music. This might get a little intense tonight, but it'll get sick. Are you kidding? I play lots of racing games.

what are you? Are you texting? Yeah, this sucks. I should have done drag racing instead. Yeah, maybe you should have. <laughs> สามนสี่ไปโอ้โหดูมันดิบดิไหนพอจะเรื่องอะไรประมาณนี้ที่เขาว่าเอ้าว่าไงเพื่อนอ่าแม็กไม่ว่าไงเป็นยังบ้างหกเดือนเออฉันได้งานแล้วแหละ เนาะจ๊คเอาไหมไม่รู้อ่ะฉันว่าไม่รู้อ่ะตอนนี้โอเคเดี๋ยวฉันกําลังไปฉันไปเร็วที่สุดอะไรแบบนี้ครับอสามทุ่มนะครับเอาอ่ะรถไข่ว้เนี่ยเอเ้ยเจ๊ว่ะง,ง,ง่ายง่ายโอเค อ่าต oh ู้เปิดละจิมมี่ไปดูการเฮ้ยอ่าปนละจิมมี่เอาไอ้เหย่าโดนดีไปเออไปละโอ้โหจิบมาอย่างมันนี่อะไรวะ มานี่ครับไหโอเคนู่นล่ะเพื่อนอเนอ้าลืมไปแม่งพละตัวกันนี่แหลผมก็ไปกดรีพออโต้วิลลอร์ไทเลอร์ไทเลอร์ โอ๊ยตอนนี้ยังเซฟไม่ไดวนะพระเจ้าโทษ์ีเพื่อนฉันมีแผนนะหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในอะไรมาวะโอ๊ยไม่ทันอ่าฉันเรียงจริงนฉันยังไม่ยุ่งอยู่ตอนนี้ไอ้ฉันยังยุ่งอยู่ตอนนี้ ดูครับก็ไม่ได้ดูทางตอนนี้มีคนมาโกนธนาคารอะไรไม่รู้สักอย่างบ้าเฮ้ยไทเลอร์แม่เวลามาจอยจริงเลยวรเนี้ยเอ้ามาวะว่าไงเจสซี่เยืดอะเอาวะสับสับใครเอากุญแจนะ ไหนบ้างไงว่าฉัเนเริ่มมีแผนเนี่ยลีนา่าไอ่ที่เป็นอยู่ในแก๊งเฮา้าหะนะใช่ไหมฉันไม่อยู่ด้วยหรอกอะไรเงี้ยมันแบบไม่ทำไม่ทำด้วยหรอกอะไรเงี้ยมันพูดเงี้ยมันพูดกันทำไมไว,วะเจสเเนี่ยไอจ้จสิก้าเน,นี่ย มันทำไมมันบอกว่ามันไม่เอาด้วยวะอหรือว่ามันแบบมันดซส์เป็นอย่างนี้หรือเปล่าปากไม่ตรงใจอะไรเงี้ยอ่ากลับไปที่อ่าที่ซอดหรือเปล่าที่แบบที่สุ่มเขาอะไรเงี้ยไป ่าเจสดูนี่นะอะไรแผนนะเนียอะไรหนูคูุดแม็กออนยังไม่เอาอ้ยดูแต่ซับไม่ได้ดูทางนะลีนาเขาหายไปนานมากเลยนะหกเดือนเนี่ยอะไรเป็นทางแจ้งแต่เขามาอะไรเสอย อ่าแก้งเก่าวะนะอ่าบอกฉันสิดิบอกฉันบอกบอกบอกเขาสิสิอะไรเกี่ยวกับมันเลยนี่โอ้ยอ่านไม่ทันเนาะผมขับรถแล้วผมอ่านซับไปด้วยไม่ได้ไม่เอ้าอะไรวะเนี่ย ก็มาอะไรตอนนี้เว้ยตำรวจตำรวจมาอะไรตอนนี้นะฮะตั้งนานไม่มาชิบหายพิธาได้อยู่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  อไอ้ขี้แม่งกนับท้าชิปหายแม่งเล่นเราเลยมาดิมาดิมาดิตัวพี่แรงอะน,น้องไหวเหรอ บ้ายยัยอะไรฉันจะมีชีวิตรอดไหมอะไรเงี้ยใช่หรือเปล่าผมแปรมั่วชิบหายดีกว่าผมอ่านสักไม่ทันอ่ะแปรแปรไปตามอานนี้ผมเข้าใจอ่ะแตกไปหนึ่งชิบหายเช็คพลอยผมเก็บยังไม,ไ,มไม่เก็บเลยนั่นไงนโอ้โห ใ่ไหมเนี่ยนั่นไงใช่เอาใหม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 ่โอ้โหเมื่อกี้มันชนเน่ะผม,มอ่านทับแล้วมันก็ชนกันไหมมันไม่ทางเราทำอะไรก็ได้ครับเริ่มงงแหละโอ้ยขนได้หมดอ่ะเ มาดิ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 าดนี่ไงแต่งหนึ่งอ๋อไปไม่ทันบาชิคโคยดรือเปล่าวัเนะี่นใช่โอ้ยแม่งเรื่องหนาวเนี่ย Tiếng đến yeah. này sai, mày không đáng sợ quái ánh. Blinken 30, xuống anh em it has westbound approaching the barrio. you xuống ต่อไ้ทันตามเช็คพอยด้วยโอ้โหชันหาย่ 35, <Primary S 2> าล้วใช่ไหม,าหามข,ขาด้วใช่ไหมเออ ผ่านสักทีแผนโม่งนายคืองอ่า Let's meet Where a น่ะมาเจอที่น,นี่นายอยู่ไหนเนี่ยแม่งเอ้ยจะผ่านตำรวจี้สรอบไปอาเช้าวันต่อมาที่แอร์ฟิจ็ดสิบสาม นที่เก่าตอนที่ทำรถทำรถนะครับนี่ไงใช่เอายังไม่ตายอย่างนึกว่าตายแล้วสิ ไั้นก็ง่ายๆอนาคตอะไรวะลีน่าจะไม่เกียดไอ้พวกที่ฆ่ากอลีนย่ว่าดีจริงๆใช่ไหมผมไม่แน่ใจวะงานะฉันอยากได้อา นี่เลแหละเครื่องยนต์ที่แรงสุดแบบสุดยอดข้าสุดยอดนเนี่ยแกงาจะกลับมาอีกครั้งต้องการรถไหมจริงดิอะไรอะมันคุยอะไรกันผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย นี่จบเรื่องรถแล้วมั้ย <87 S 1> นี่ไงใช่เลยอันนี้คือฮิล <4 S 1> ล์60อ๋อ,อ,อปีสามสิบกว่าปีนะโอ้อให้เราเลือกนะครับ สี่ s ัน0 0้แม่ a โ o เหมื h หมดแล้วนะสามคันสองแปดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสองสามเจ็ดสีนี่จดสาม เ้ย hey, ขนาดดี้ว่าทุกคนไม่อยากถามเลยเอาใจตามใจผมแล้วกัน590ผมอยากได้แบบเรื่องอะไรแข่งทงไหมถ้าแข่งทงอ่ะเนี่ยเป็นเลิอดแต่ถ้าเอาอ่าพวกแบบเขาเรื่องอะไร สายเบรกอย่างเงี้ยใช่อ้คันนี้สายเบรกอันั่นจะแบบอันนี้จะแบบอนนแบบอเออเอารถอันี้เหมือนแบบมันสมดุลหน,นู่นเลยว่าไงสายเส้นชัยล้วลนอ่ะอันนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้คือสายแบบปันกลางมั้ยแต่ผมแบบโดนใจคันนี้อ่ะผมจัดคันนี้แล้วจัดไป จัดไปนี่ครับผมโดนใจที่รถคันนี้นะผมมีอยู่สองคันไอ้คันหน้าแรกสุดอ่ะคันเนี้ยโอ้โยทำได้อ่ะทำได้ี่เฮดเลือดดีเด็ดมีปัญหานะในอะไรวะในอะไรมาขับแข่งกับฉันนั่นแหละมาดิครับเหมือนกลัะ แม่งมาครับกับคนแต่งรถนะฮะโาดนะ้วยไม่จริงเนี่ยโอ้ยผมนี่เขาเข้าไป หกเดือนเฮัเลอร์นายทำที่ไหนมาเนี่ยอ่าไปทำงานให้แกมเบอร์มาตอนนี้แพงเรื่องเอ้าที่ไม่ได้ขึ้นมาดิครับนำแล้วนะผมไม่อ่านนะครับผมขับรถดีก่อนะตอนนี้เฮ้ยมาที่ไหนวะมืดหมาหมึด

ให้เราเลี้ยวอ่ะตอนเนี้ยชิปมันมันคบเราไม่ชนะมันหรือเปล่าหรือว่ามัน <c oughs> ชนะได้ผมไม่แน่ใจอะ่ะถ้าชนะได้ผมก็ขอให้นะผมว่าน่าจะได,ได,นนด,ไดน้นั่นไง แสดงว่า,ามันมังครับนะครับมันทำให้่านเราทำเวลานะเฮ้ย <Hey, S 2> มาวะทางมาทางมารถกระเด็นนะผมเฮ้ย hey, การ์ดมานำดีสีเป็นตัวขาวสซปรกโฟไม่ได้สายวานาลาหนังท่อไลโตมาดิครับเอนเตอร์ไปดิ Hey Mac, where'd you two disappear to? Rav did I needed. We're off to the dealership to find me some off-road wheels. Word. Oh yeah. You good for this? I can lend you some money. Nah, sis. I pulled out my savings. Hey. Oh Lord. Which one are you going for, Mac? The Land Rover 110. Whoo! They have a change the WRX STI. โหเฮลทิ้งอาทิตี์สิบห้าเรามันให้เขาเราอ่าให้เขาให้เราทำเวลานะที่ดีที่สุดโอ้โหจเย็น Oh, this is Max. I think so. Oh, I can't it up? Why are you really doing Max? What do you mean? We get to make a mega payoff and get to kick Levara's arse. What's not to like? I know you, Max. It's not that simple. I've been a personal crusade, but that's not you. Straight talk, Jess. After we split, I had nothing doing odd jobs for cash sometimes that meant the house you took a gamble and lost you did what you had to do coming to america's been one big wager besides no gambling if you know you're gonna win oh look honey really you got your own thing jess you don't need us why are you in someone's gotta watch out for ty taking on the street leagues to get into an impossible race he's angry and fixated on Navarro เพราะว่าม oh, ah, ันอ ah, I mean, ึดมากนี่มันเดียวให้อัลอนุมัติกันวะใช่ไหมไอเจ๊ซีไปแล้วปั๊บเอ้าชนะเฉยชนะเจ๊เฉย หมื่นสี่เองสองแสนว่ะคืออะไรอ่ะนะรอบนี้เราทางซ้ายมาั่งได้ไรอ่ะอ๋อตัวกระโดดอ่ะอ่าผมจะกดเลือกไงต้องเอนเตอร์อย่างเดียว มาดิครับจไม่ได้มาจะชนะซะหน่อยนะนี่มันสนามของนายอะไรของมันนนขอบคุณมากโอเคทุกคน เอาให้แม่ผมมาที่กันเอเข้หมคนก็อ่าจบพาร์ทนี้ไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ซับสไครต์ไว้ผมเลยนะะกระดิ่งกิ้งกผมเลยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป เกมคลิปหน้าต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับปืนมาทีเดียวฮึควันนำแช่